ของผมคือยาดม
กระติกใส่น้ำแข็ง
อืม
ยาดมเหรอ
ใช่ยาดม
ขอเปิดฝาแบบลั่นๆให้ดูได้ไหมทีนึงอะ
ได้ยินปะ
ได้ยิน
เอออันนี้ปิดนะ
แล้วเหมือนเลยนะ
เอาเอาคอสดีกว่า
เคาะเคาะเคาะกับกระติกใช่ไหม
ใช่ คอสกับกระติกน้ำ
เอาตรงนี้แล้วกันชอบ
อืม
อ่ะ ได้ไหม
อ่าพอใจพอแล้วพอแล้ว
เอาปลาลงพื้นได้ปะ
ปลา ปลาเลยเหรอ
เอาปลาไม่ดรอปอ่ะเอาแบบปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพังไอ้เหี้ย
อ่ะถ้ามันปลาไม่ได้มันก็ปลาค่อยๆก็ได้ไง
ปลานะ
อะไร เสียงแบบนี้อ่ะ
ไหนไหนเปิดฝาดิเปิดฝาให้ฟังหน่อย
เออ ไอ้เหี้ยเปิดนะ
ไม่เสียงเป็นงั้นนะ กระติกน้ำตรงไหนเนี่ย
เอามึงซื้อให้กูดูทีนี้เดี๋ยวซื้อเอากล้องแบบแบบอร่อยอ่ะดมเลยดมอร่อยอ่ะ
หรือ โอเค โอ้โหหอม
กูดมมือเลยไม่ได้ไอ้เหี้ย
พอแล้วลมแรงไม่ได้เดี๋ยวติด
อยากรู้ว่ามันอันของใหญ่ของเล็ก
อะไร
ดับดับให้ดูหน่อยแบบ ไอ้นี่กูว่าใช่ละถังน้ำแน่นอนใหญ่ๆอย่างนี้
รีโมท เอ้ยยาตาลี
โอ้โห